ร้อยตชด234 มุกดาหาร เปิดยุทธการพิทักษ์ริมน้ำโขง ตรวจยึดรถยนต์ขณะเตรียมลักลอบข้ามโขง 4 คัน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ร้อยตชด234 โดยพันตำรวจโทวัฒนพล ดาแก้ว ผบ.ร้อยตชด234 มุกดาหาร แถลงผลการปฏิบัติตามแผนยุทธการพิทักษ์ริมน้ำโขง โดยพลตำรวจโทยงเกียรติ มนปราณีต ผบช.ตชด.สามารถตรวจยึดรถยนต์ขณะเตรียมลักลอบนำข้ามแม่น้ำโขงส่งนายทุนรถยนต์เถื่อน สปป.ลาวจำนวน 4 คัน